Deemmi. Be with you wherever you are.
หนูเป็นสัตว์ฟันแทะช่วงสุขภาพสัตว์น่ารู้กับ Deemmi ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีจะมาพาทุกๆท่านมารู้จักกับเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพสัตว์เลี้ยงนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ท่านแรกนะคะ อาจารย์หมอตั๊ก อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกสัตว์เลี้ยง คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และท่านที่สองพี่หมอปองจาก Deemmi แพลตฟอร์มตัวช่วยดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงออนไลน์ 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้มีจะพาทุกท่านมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านผู้ช่วยไขปัญหาสุขภาพและการเลี้ยงสัตว์ฟันแทะนะคะ เพื่อให้มีทุกบ้านเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปดูแลน้องๆได้อย่างถูกต้องนะคะ และมีช่องทางที่ใกล้ชิดกับคุณหมอง่ายๆ ตามนี้มาเลยค่ะ วันนี้เราจะเน้นไปที่การดูแลน้องๆแกสบี้และแฮมสเตอร์นะคะ ที่มีได้รวบรวมคำถามจากลูกเพจมาแล้วกว่า 2 ปี สาระที่ทุกบ้านต้องรู้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่คำถามข้อที่ 1 นะคะคำถามถามว่าแฮมสเตอร์เพศเมีย 2 ตัวเลี้ยงรวมในกรงเดียวกันได้ไหมคะ
สำหรับผู้เลี้ยงแฮมสเตอร์นะคะ จะต้องเข้าใจก่อนว่าแฮมสเตอร์เนี่ยเขาชอบอยู่สันโดษ สันโดษหมายถึงว่าเขาชอบอยู่คนเดียว ยกเว้นว่าเวลาตอนที่เขาอยากจะแบบมีคู่อะไรเงี้ยค่ะ เป็นครั้งคราวก็จะไปเจอผู้หญิงผู้ชายเจอกัน งั้นคำถามที่บอกว่าเพศเมียสองตัวเลี้ยงรวมกรงกันได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่าพอตอนเขาถึงวัยเจริญพันธุ์นะคะด้วยความหวงถิ่นของเขาไม่ว่าจะผู้หญิงด้วยกันหรือผู้ชายอยู่รวมกันก็ตามอาจจะกัดกัน เวลากัดกันก็คืออาจจะเลือดตกยางออกหูขาด ขาเป็นแผลอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำแยกเลี้ยงจะดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เกิดบาดแผลแต่ตอนเด็กๆ เจ้าของส่วนใหญ่เขาเอามาเลี้ยงเนี่ยก็อายุแค่ประมาณเดือนสองเดือนเนาะ ตอนนั้นยังไม่มีปัญหาในแง่นี้หรอกค่ะ ผ่านไปอีกสักประมาณเดือนหนึ่งช่วงอายุ
อืม
3-4 เดือนก็จะเจอแบบที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะต้องระวัง
อืม ค่ะ
แยกดีกว่าค่ะ
ค่ะอย่างนี้อาจารย์ตักแนะนำแยกเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
จริงๆแล้วแยกได้ก่อนก็ดีค่ะ คือเขาสันโดษเขาไม่ได้ต้องการการที่แบบจะต้องมาซุกตัว อยู่ร่วมกันมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เหมือน หนูพันธุ์อื่น อย่างเช่นกลุ่มของหนูตะเภาหนูแกสบี้อะไรเงี้ยค่ะ จะแตกต่างกัน พวกนั้นชอบเป็นสัตว์สังคม ส่วนแฮมสเตอร์จะเป็นสัตว์สันโดษใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
แยกก็จะช่วยลดการบาดเจ็บที่จะเจอได้ในอนาคตนี้นะคะ ก็เสริมเรื่องกรงหน่อยก็ดีค่ะเพราะว่าบ้านเราอากาศมันร้อนเนาะในบ้านแล้วก็ตระกูลหนูเนี่ยมันไม่มีต่อมเหงื่อ เราร้อนแล้วเราอยู่ในห้องใช่ไหมเราอยากระบายความร้อนเราเหงื่อออกเราก็ตัวเย็นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตระกูลสัตว์ฟันแทะหนูกระต่ายอะไรเงี้ยค่ะไม่มีต่อมเหงื่อแค่ห้องปิดแล้วกรงเกิดเราใส่แบบทึบมากๆอะค่ะ ไม่มีรูระบายอากาศเลยไม่มี มีแต่ฉนวนกันร้อนเงี้ยค่ะระบายอากาศไม่ดีแป๊บเดียววางไว้ตอนเที่ยงกลับมาตอนเย็นหนูก็เป็นลมแดดเป็น heat stroke หมดสติชักหรืออะไรเงี้ยค่ะโดยเฉพาะแบบหน้าร้อนต่อฝนช่วงก่อนฝนตกเงี้ยค่ะก็อยากจะฝากด้วย แค่พาน้องหนูนั่ง รถเมล์จันก็เคยเจอว่าเปิดกรงออกมาเปิดกระเป๋ามาน้องก็แบบเป็นลมหมดสติแล้วเงี้ยค่ะ
ตกไปแล้ว
อืม
อืม
ใช่เหมือนตัวสุก
อันตรายจริง
<laughs> ใช่ต้องระวังมากๆเนี้ยหรือนั่งวินแว้นวินเนี้ยค่ะนั่งรถยนต์ไม่เปิดแอร์ ไม่มีการระบายอากาศก็แป๊บเดียวก็เราก็เสียใจกันได้เนาะ
อื
อืม
มค่ะ
ระวังเรื่องกรงจริงๆค่ะอืม
ค่ะ
ใช่ เจอได้หลายๆครั้งในบ้านเรายิ่งนับวันยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นทุกวันเนาะ
ค่ะมันมีคำถามมาว่าน้องหนูแกสบี้เนี่ยถ้าเกิดพาไปนั่งรถบ่อยๆจะเป็นอะไรไหม
งั้น
อืม
ถ้าเอาในแง่ เหมือนมนุษย์เราอะค่ะ ความทนต่อการ เคลื่อนที่มันแตกต่างกัน ไม่ว่าจะหนูแกสบี้แฮมสเตอร์หรือสัตว์อื่นๆก็ตามเนี่ย
อืม
เวลานั่งรถนานๆมันก็จะมีอาการป่วยจากการมึนหัว ก็เหมือนคนเมารถอะค่ะ ก็เขาเรียกง่ายๆว่า motion sickness คือ นั่งไปแล้วเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ได้มีแสดงอาการอาเจียนออกมาแต่ถ้าเป็นมนุษย์เราเนี่ยนั่งแล้วคลื่นไส้คนขับเขย่า กลิ้งไปมาอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ตามก็จะแบบอยากจะอ้วกใช่ไหมอยากจะอาเจียนออกมาแต่พวกสัตว์พวกนี้ได้แต่ซึมหรือว่าแบบรู้สึกไม่สบายตัวหรือถ้าเราสังเกตดีๆเวลาเขาเมารถอะค่ะม่านตาจะกระตุก
เขาก็รู้สึก อ่า อ่า ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บเป็นตาสาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้ายิ่งนั่งรถนานเท่าไหร่ก็ยิ่งเจออาการนี้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นแบบ ถ้าจากกรุงเทพขับไปเชียงใหม่เงี้ยอาจารย์ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เดินทางรวดเดียวเงี้ยค่ะไม่ไหวแน่นอน ถ้าจะขับแบบเดินทางไกลมากๆก็ให้พักเรื่อยๆอย่างเช่นขับไปสัก2 ชั่วโมงแวะพักชั่วโมงนึง จากกี่ชั่วโมงนะ10 เชียงใหม่10 ชั่วโมงไหม
น่าจะ
ก็อาจจะบวกเข้าไปอีก
ค่ะ
อ๋อ
บวกเวลาเข้าไปอีกก็แนะนำว่าไม่ได้อยากให้มีการเดินทางที่พาไปไกลๆอะค่ะชั่วโมงนึงถ้าเขารับได้ก็ดีบางทีครึ่งชั่วโมงก็มึนหัวแล้วสำหรับคนที่แบบ เขา ปรับสภาพกับการเปลี่ยนแปลง ของการเคลื่อนที่ไม่ได้จริงๆเงี้ยค่ะ ยาแก้เมารถช่วยได้ไหมจริงๆเอาไว้ ไม่อยากแนะนำเนาะถ้ามีความผิดปกติอะไรก็พบคุณหมอดีกว่าไม่ควรให้ทานใดๆเพื่อกันการ เมาและมึนหัว แต่เราให้ระวังแผนการเดินทางให้ดีอะค่ะ ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ ถ้าไปไกลมาก10 ชั่วโมงเนี้ยฝากเลี้ยงเถอะค่ะ ก็จะสบายใจกว่า
อืม
หรือว่าถ้าจะเดินทางจริงก็พัก
ค่ะ
แวะ
อืมค่ะ
เรื่อยๆขับ2 ชั่วโมงพักชั่วโมงนึงดูเรื่องอุณหภูมิในรถให้คงที่อย่าร้อนเกินไปนะคะเดินทางตอนกลางวันอากาศร้อนจัดก็ระวังพวกภาวะลมแดดภาวะลมแดดที่ทำให้มีอาการ ของหลอดเลือดแตกหลอดเลือดฉีกขาด จากการที่อุณหภูมิร่างกายมันสูงจนปรับสภาพไม่ได้ลดอุณหภูมิไม่ได้หลอดเลือดฝอยมันจะขยายแล้วก็แตกออก เกิดจุดเลือดออกตามอวัยวะสำคัญเนี้ยต้องระวังเนาะ ค่ะ
อย่างนี้อาจารย์ตั๊กถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเจ้าของเขาไม่รู้แล้วก็พาเดินทางไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจนเกิดภาวะลมแดดจุดเลือดออกที่เราจะสังเกตได้เป็นจุด แรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราจะเอาสัญญาณตรงไหนมาจับได้บ้าง
แรกๆใช่ไหมคะ มีทั้งแบบรุนแรงมากๆกับแบบที่เริ่มต้นแบบที่เริ่มต้นจริงๆเส้นเลือดที่มันแตกได้ไวที่สุดอะคือเส้นเลือดฝอยปอด แขนงที่ปอดอะค่ะพอมันฉีกแล้วน้องจะหอบหายใจ แต่ว่าในสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะมองยากเวลาที่หายใจเร็วขึ้นกว่าปกติถ้า
อืม
อืม
เป็นกลุ่มหนูอะค่ะเขาจะใช้ ช่องท้องช่วยในการหายใจก็จะเป็นแบบหายใจยกตัว อารมณ์เหมือนหนูสะอึก หรือว่าเห็นช่องท้อง ขยับเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นกระต่ายเราเห็นตรงจมูกขยับถี่ขึ้นหมายถึงจมูกดูบานขึ้นเนาะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์อื่นสุนัขและแมวก็เห็นมีการหอบใช่ไหมมีการอ้าปากแต่ในกลุ่มของหนูอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นงั้นเจ้าของอาจจะต้องเทียบเนาะ
ยากเนาะ
ว่าปกติเดิมหายใจยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยิ่งถ้าเป็นกระต่ายก็ง่ายหน่อยอาจจะคลำใบหูเส้นเลือดขยายออกแต่ถ้าเป็นหนูแกสบี้อย่างเงี้ยค่ะหูเขาเล็กอาจจะมองยากหน่อยใช้ดูเรื่องของการหายใจนอกเหนือจากการหอบจากที่เส้นเลือดฝอยปอดฉีกอะค่ะก็ที่เลือดออกได้ง่ายๆก็คือมีเลือดกำเดา
ค่ะ
ก็คือเส้นเลือดฝอยโพรงจมูกแตก
อืม
เนี่ยอากาศร้อนจัดเหมือนมนุษย์อะเนาะแบบความดันขึ้นแล้วก็เส้นเลือด ปืดออกมา
ค่ะ
ก็แล้วก็จะมีเยื่อตาขาวหมายถึงว่าในดวงตาก็จะมีตาดำตาขาวเนอะถ้าเกิดว่าเส้นเลือดฝอยมันฉีกตรงตาขาวก็จะเห็นเป็น เส้นหลอดเลือดขึ้นมาซึ่งดูยากนิดนึง หรือว่าที่
อืม
อืม
เคยเจอหนักสุดก็เลือดออกในช่องลูกตาก็ตากลายเป็นเหมือน ผีตาแดงนะคะ
แดง ไปหมดเลยอ๋อ
แดงกลับมาเหมือนสตรอเบอรี่เงี้ยอันตรายละ
อ๋อ
ค่ะอืม
ความแย่ของ ภาวะลมแดดนอกเหนือจากเส้นเลือดฝอยฉีกก็คือพอเส้นเลือดฝอยอวัยวะสำคัญมันแตกก็ตับหรือไตแล้วก็อวัยวะภายในก็ล้มเหลวตามมา งั้นการป้องกันก็ดีกว่าเนาะ ก็คือ
อืม ค่ะ
ระวังความเสี่ยงนะคะวางแผนการเดินทางให้ดี ที่เคยเจอรุนแรงก็อย่างเช่นแบบมีความจำเป็นต้องกลับบ้านแล้วแพ็คใส่ ในกล่องแล้วเดินทางโดยรถไฟอะค่ะ
อืม
จากกรุงเทพไปภาคใต้อย่างเงี้ย ก็เปิดมาก็น้องก็เสียชีวิตก็มีเงี้ยค่ะคือ
อืม
บางทีก็เลือกไม่ได้แต่ว่าเราอาจจะลองวางแผนดูฝากเพื่อนเลี้ยงไหมอย่างเงี้ยค่ะมีคนรู้จักไหม ก็มีช่องทางอื่นๆที่พอจะช่วยเหลือกันได้เนาะ ค่ะ ดีกว่าเขาไปแล้วเขาป่วยอะค่ะ
อืม
พวกนี้เป็นภาวะวิกฤต กู้ชีพยากหมายถึงว่าพอเป็นแล้วรักษาได้ยากเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเจ้าของอาจจะโทษตัวเองว่าแบบความผิดเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
อืม
บางทีมันเอาวันนี้เราได้คุยกันเราได้เรียนรู้ในแง่นี้เพื่อการป้องกันเนาะ เมื่อรู้แล้วเราจึงวางแผนได้ดีจะได้ไม่มี ความเสียใจเกิดขึ้นเนาะค่ะ
โอ้เรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยอะถ้าเกิดว่าไม่วางแผนแล้วพอน้องถึงจุดที่เป็นลมแดดไปแล้วอย่างเงี้ยจะกู้ก็ยากเลย
อืม ค่ะ เศร้าเลย อืม
ใช่แต่ว่า โรคอื่นๆที่มันแบบอาการใกล้เคียงมันก็มีนะคะอย่างเช่นแบบปอดอักเสบที่เป็นโรคปอดที่ไม่ใช่จากภาวะของลมแดดก็มีใช่หรือว่าที่นั่งรถแล้วมึนหัวเงี้ยเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่นั่งรถ เรามีอาการมึนหัวก็จะเป็นอาการทางประสาท หลังจากที่นั่งรถไปอย่างเช่นวันนี้พาไปเที่ยวใช่ไหมกลับมาบ้านตอนไปเที่ยวแล้วกลับมากรุงเทพปกติดีอีก2
อืม
วันถัดมาหน้าสายเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
ก็คืออาการมันเกิดหลังจากที่เดินทางก็ได้ประมาณ
อืม
2-3 วันนะคะ งั้นต้องเช็คดีๆอย่างเช่นกลับมาแล้วเขากินอาหารได้ไหม
ปกติไหม
ใช่ปกติไหมกินน้ำตามปกติไหมที่สำคัญ
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะในแกสบี้ใช่ไหมก็คือดูอุจจาระ อุจจาระเป็นตัวบ่งบอกสุขภาพ อึใหญ่
อืม
ยาวใหญ่ยาวจำนวนเท่าเดิมก็คือดี สั้นลงแฉะขึ้นรูปร่างผิดปกติปริมาณลดลงก็คือป่วยนะคะมีปัญหารบกวนระบบการย่อยอาหารก็ไม่ดีสำหรับหนูละก็ต้องรีบพาพบแพทย์
อืม อืม
โดยด่วนนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็วางแผนเลยเดินทางไปเที่ยว2 วันกลับมาพักอีกอาทิตย์หนึ่งอะ สังเกตอาการอีกอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ว่าโอเคไหม ก็ประมาณนี้เลย
นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ เห็นเป็น
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
บทความได้เลยนะเนี่ยอาจารย์ตั๊กโอ้ไม่นึกว่าจะแบบแค่คำถามนี้แล้วสามารถที่จะเห็นได้เลยว่าอันตรายกับน้องแกสบี้แบบเยอะ
มากเลยนะคะ
ใช่
มาก ค่ะ
ถ้าเราวางแผนเดินทางดีก็ไม่ต้องกังวลนะคะเนาะหรือว่าถ้ามองแล้วโอ้มันเสี่ยงมากแล้วมันไม่คุ้มอ่ะพาเขาไปเที่ยวแล้วมันไกลเกินไป
อืม
อุ้ยอีกอันที่อยากจะฝากเจอบ่อยพาไปเที่ยวทะเลอะค่ะ
ทำไมอะคะ
นึกถึงทะเลใช่ไหม
เห็นเป็น
เออ
มันก็ร้อนๆ
คอนเทนต์มากมายค่ะ
<laughs> เนี่ยเริ่มยาวแล้ว <laughs> ไปทะเลนี่ก็มีคอนเทนต์ได้นะฝากไว้นิดนึงเขาไม่มีต่อมระบายเกลือใช่ไหม
โห ได้ความรู้มาก เออเป็นยังไงอะ
เสร็จแล้วมันก็จะรู้สึกอ้าวๆมีโซเดียมสูงอะไรเงี้ยค่ะหมายถึงว่า
อืม
มันไม่ใช่นกทะเลที่จะขับเกลือออกเนี้ยก็ไม่ค่อยดีกับร่างกายเท่าไหร่ ไปลงน้ำทะเลนี่ก็ไม่แนะนำนะคะ
อืม
ก็ <laughs> เดี๋ยวไว้คุยกันถ้ามีโอกาสนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้ก็น่าสนใจนะ
น่าสนใจน่า
อยากไปเที่ยว
ดูแบบ
สนใจเลยค่ะ
ทะเล
ดูแบบทำคอนเทนต์
<laughs> ช่วงซัมเมอร์อะไร
ไม่รู้ว่า มีเขาพาไปทำคอนเทนต์แค่แชะภาพหรือว่า <laughs> หรือว่าน้องเขาแอบเดินลงทะเลด้วยนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ มีเยอะใช่ไหมคะ แบบ ใส่ห่วง ปูผ้าใบอะไรเงี้ยใส่หมวกน่ารักน่ารักเงี้ยแน่เลยเนาะ
เป็นคอนเทนต์
อันตรายเลยอ่ะ
<laughs> ต้องระวังเจอป่วยเยอะอ่ะกลับมาท้องอืดๆอึน้อยๆไม่ค่อยกินนะคะ
อืมอืมค่ะ โอ
ค่ะ
อืม
อันนี้โอเคเนาะเคลียร์ไหม
โอเคค่ะโหคำถามนี้
ได้อยู่จ้า ยาว
น่ากังวลจริงๆ <laughs> น่ากังวลจริงๆทำให้แบบว่าหลายๆท่านที่คิดว่าเออพาน้องกลับบ้านไปด้วยพาน้องไปเที่ยวด้วยอาจจะต้องคิดใหม่นะคะเมื่อฟังคำตอบจากคุณหมอแล้วอาจจะต้องเลือก
<laughs>
ในการเลือกแผนในการเดินทางที่ดีนะคะแล้วก็จะต้องระวังในเรื่องของโรคภัยในการเดินทางอะค่ะอย่างเช่นโรคลมแดดหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับระบบประสาทหลังการที่น้องได้
ค่ะ ใช
นั่งรถเดินทางเป็นระยะเวลานานค่ะ
่
โอเคค่ะ
ก็จริงๆจริงๆฝากไว้นิดนึงถ้าเกิดว่าใครกังวลเรื่องของการวางแผนการเดินทางเนาะคือไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วจะต้องมีเตรียมอะไรเพิ่มเติมไหมต้องวางแผนยังไงอย่างเงี้ยอาจจะทักมาทางของคุณนิวเพจหนูฟันแทะก็ได้นะคะหรือว่าทางเราก็ได้ค่ะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราติดต่อกับอาจารย์ตั๊กในการช่วยดูแลเรื่องนี้ได้อีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลายท่านนะคะที่แบบ มาเพื่อตรวจสุขภาพก่อนเดินทางเนี้ยค่ะก็มี แต่ว่าที่น่ากลัวคือหลังจากไปมาแล้วมากกว่า <laughs> ก็พักเขาสักพักนึงแล้วก็ปรึกษาหรือว่าดูอาการแบบที่เล่าอะค่ะก็ช่วยให้เขายังมีสุขภาพที่ดีไปเที่ยวแบบกลับมาแบบ happy ไปแบบ happy เนาะ
อืมค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะ
ไม่มีปัญหาที่ดีได้ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเรา หลังจากที่ผ่านหัวข้อนี้ไปแล้วเราก็จะมาสู่เรื่องนี้ค่ะที่เป็นกันทุกบ้านค่ะ
อืม
คือหลายๆคนเนี่ยก็ฟังลูกๆร้องกันหลายเสียงอะค่ะไม่ว่าจะแบบร้องเรียกมิร้องขออาหารแต่ประเด็นหนึ่งที่มีทางบ้านส่งมาถามนะคะก็คือแกสบี้ร้องบ่อยๆเกิดจากอะไร แล้วร้องแค่ตัวเมียด้วยนะคะแต่ตัวผู้ที่อยู่ด้วยกันอ่ะไม่ร้อง
อืม
แล้วร้องเสียงวีดวีดอันนี้หมายความว่ายังไงเหรอคะอาจารย์
อืม เสียงวีดมีเขาอัดเสียงมาด้วยไหมคะ
เอออันนี้ไม่เขาน่าเขาอธิบายมาค่ะไม่ได้อัดมา
ไม่ได้อัดเนาะ เขาอธิบายว่าเป็นเสียงวีดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเสียงวีด
คือจริงๆถ้า เอาเรื่องเพศก่อนเนาะถ้าเอาเรื่องเพศเนี่ยถ้าผู้หญิงอยู่กับผู้ชายใช่ไหมเวลาที่ผู้ชายเขาจะจีบอ่ะ ก็เป็นผู้ชายที่เขาส่งเสียงร้องอะค่ะก็จะเป็นเสียงแบบฉันอยากจะ
อืม
มีแฟนกับเธอนะเป็นแฟนกันนะ
อ่
<laughs>
แต่ว่าเสียงนั้น
า
อืม
อะเสียงจีบอะมันจะเป็นเสียงแบบเหมือนมอเตอร์เรือค่ะ
อืม อ๋อ
เป็นเสียง ไม่ใช่เสียงเพลอนะเสียงแบบบึนบึบบึบบึบ
อืม
หาจากไหนดี <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้มาลองเปิดดู
<laughs> เดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่ามันมีเดี๋ยวจะลองใส่ตัวอย่างให้ฟัง
เออ มันน่าจะมีนะในเนี่ย
ว่า เนอะแต่ถ้าใครมีเสียงนี้ก็อาจจะให้ลูกเพจส่งเข้ามา
ใช
เสียง่
เป็นเสียงแบบเหมือนเสียงเรือค่ะ
อืม
คือมีความ อยากจะ จีบหรือว่าอยากจะชอบเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่จีบผู้ชายก่อน <laughs> ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในธรรมชาติเขาอยู่แบบฮาเลมนะแกสบี้เนี่ยอยู่แบบผู้ชายหนึ่งผู้หญิงเป็น10เนี่ยค่ะ
อยู่แบบฮาเลม
มีผู้หญิงมากมายในฮาเลม ก็ตามแต่ผู้ชายเขาก็จะไปเลือกแล้วว่าเขาจะชอบ คนไหนเป็นพิเศษแล้วเขาก็จะไปทำเสียงเหมือนมอเตอร์เรือใส่
อืม อืม
<laughs> แล้วก็อยากจะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขึ้นมาใช่ไหมคะแต่ถ้าผู้หญิงร้องอะค่ะต้องกลับไปถาม ลูกเพจนิดนึงว่าแบบตัวผู้เพิ่งมาอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบหนุ่มเพิ่งมาอยู่ด้วยอะแล้วสาวไม่ชอบอะก็จะเป็นเสียงวีดแบบ
อืม อืม อาจจะกลัวอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ได้กลัวหรือไม่โอเคอะฉันรำคาญเธอฉันไม่เข้าตาหล่อไม่พอ
ฉันก็เลือกนะ
ต่อไม่พอ
<laughs> ฉันก็เลือกนะมีไม่ชอบคนนี้เลย
เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
แสดงว่าอย่างนี้คือภาวะที่ไม่ได้เจอในปกติใช่ไหมคะอาจารย์ตัก
อืม
ไม่ค่อยเจอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ส่วนใหญ่เขาจะร้องกันคู่กันนะคะคือวีดก็วีดรับกันเพราะว่าแบบสมมุติว่าถ้าจะเตือนภัยหรือว่าจะขออาหารก็จะขอพร้อมกันอย่างเช่นใครคนนึงจะร้องก่อนอะเป็นผู้หญิงร้องก่อนก็ได้วีดขึ้นมาอีกคนก็จะวีดตาม
อืม อืม อืม
แต่ก็เคยมีที่แบบผู้ชายไม่ร้องเลยอะคือเสื่องมากไม่เคยได้ยินเสียงออกมาซึ่งอาจารย์ก็ไม่เคยเจอว่าเป็นใบ้คืออะไรนะ <laughs> เพราะแกสบี้เนี่ยยังไงก็ร้อง ต้องส่งเสียงอะค่ะเพราะว่า เป็นถ้าเขาไม่ร้องเลยอะคือผิดปกติมีป่วยมีเจ็บมีอะไรแน่ๆเลยยิ่งพาเวลาพามาตรวจแล้วเวลาอาจารย์คำตัวเงี้ยปึ๊บเขาก็ต้องร้องกรี๊ดละแบบตกใจไม่ชอบเรา
อืม
หงุดหงิดเราเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะร้องแค่ผู้หญิง
อืม
ผู้ชายอยู่ด้วยกัน
ไม่ร้อง
ไม่ส่งเสียงเลย
ร้องด้วยอืม
อืม
แล้วผู้หญิงเป็นเสียงวีดด้วยถ้าเป็นเสียงวีดก็เป็นเสียงที่แบบไม่ค่อยโอเค
นี้
ไม่ค่อยถูกใจแต่วีดก็มีสองแบบคือวีดขอกินก็มีเป็นวีด
อืม อืม
วีดเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดวีดแบบตกใจก็จะเป็นแบบวีดดังๆหรือแบบอยากจะเตือนภัย
อืม
ก็เลยเอ๊ะหรือว่าผู้ชายไม่ถูก
ไม่ถูกใจไม่ถูกขี้หน้า
ชะตา แฟนดีไหม
<laughs>
<laughs> เคสนี้น่าจะแบบว่าตัวผู้ไม่ถูกขี้หน้า
โอ้ย
ค่ะ เดี๋ยวถ้าใครมี
สงสารผู้ชายเลย
สาร
เนาะเดี๋ยวถ้าใครมีเสียงในอย่างสมมติคำถามก็ลองส่งมาคุยกันก็ได้เนาะเออ
ใช่ อัดไว้ดีกว่า ใช่ค่ะ
ส่งมา
นอกจากนั้นแล้วถ้าเขาสบายใจเวลาเกาตัวเขาก็จะมีเสียงเพลอเพลอเหมือนเสียงกรนนะคะคือคือเพลอ บอกไม่ถูกอ่ะ
เหมือนแมวไหมคะจันตัก
น่าจะทำไม่ถูก
เหมือนแบบ
แมว
คล้ายๆคล้ายๆ
เสียงในลำ
ทำเสียง
เป็นเหมือนคลื่นคลื่นอย่างเงี้ยค่ะ
คอ
อ่า
ใช่แบบอุ้ยอันนี้ฉันโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสียงแบบดุหน่อยก็จะเป็นเสียงแบบ แบบ แวดสูงสูงเงี้ยก็มี
อืม
จะเจอบ่อยเพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ชอบอาจารย์เวลาอาจารย์คำตรวจ
<laughs>
จะโกรธ เป็นบุคคลที่ใครก็ไม่รัก แต่เรารักเขานะ
นี่ <laughs>
เนี่ยถ้าอัดเสียงมาเพิ่มจะดีมากเลยค่ะหรือว่าถ่ายเป็นคลิปมาคุยกันเนาะแบบเป็นพฤติกรรมเนี้ยร้องแล้วอย่างเดียวมองหน้าหนุ่มหรือเปล่าหรือร้องแล้ววิ่งหนีอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยตอบ
อืม อืม
ก
ได้
็
ค่ะ
นะคะ
ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมแปลกๆก็สามารถส่งเข้ามาถามทางเพจหนูฟันแทะหรือว่าทาง Deemmi ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็
ค่ะ
จะติดต่อคุยกับอาจารย์ตั๊กให้อีกทีหนึ่งนะคะค่ะโอเค
มาถึงเรื่องคุณแม่และเด็กกันบ้างนะคะคำถามก็คือแกสบี้คลอดลูกเนี่ยต้องแยกตัวผู้ออกไหมคะซึ่งอันเนี้ยจะถามทั้งในส่วนของลูกตัวผู้แล้วก็หนูตัวพ่อด้วยนะคะ ค่ะ
ก็ คือแกสบี้เนี่ยมีความพิเศษเมื่อเทียบกับสัตว์ฟันแทะกับกระต่ายแตกต่างกันมากก็คือลูกที่เขาเกิดมาค่ะหลังจากที่แม่ตั้งท้องประมาณ3 เดือนประมาณ72 วันมากสุดนะ เวลาเขาคลอดลูกมา ลูกจะโตเต็มที่แล้วหมายถึงว่ามีขน ลืมตาวิ่งได้ทันทีแม่ไม่ต้องทำรังคลอด หมายถึงเดินเดินอยู่ลูกก็พลุดออกมาได้ส่วนใหญ่ก็มีลูกก็อาจจะเป็นลูกเดี่ยวหรือว่าลูกคู่ก็ได้หมายถึงว่าอาจจะเป็น ออกเป็นลูกโทนหรือว่าออกมา2 ตัว แต่เจอมากสุดก็4 ตัวค่ะถ้า4 ตัวเนี่ยบางทีต้องผ่าคลอดอ่ะเพราะว่าท้องกลางมาก
อืม
ไม่มีแรงเบ่งนะก็เคยเจอต้องระวังภาวะครรภ์เป็นพิษด้วยแต่ถ้ามีแค่สัก2 ตัวเงี้ยเขาก็สบายหน่อย เดี๋ยวไกลกว่าคำถาม <laughs> ยาว
<laughs>
คลอดแล้วส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงหรือว่าให้นมเนี่ยแค่ประมาณ2 สัปดาห์คือกินนมระยะสั้นเพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยพอลูกช่วยเหลือตัวเองได้แม่ไม่ต้องประคบประหงมมาก สามารถที่จะแบบเติบโตได้เร็วลืมตาวิ่งได้เงี้ยค่ะก็กินอาหารกินนมเต็มที่ประมาณแค่สัปดาห์เดียวเอง พอคลอดออกมาเนี่ยอย่าลืมว่าอายุประมาณ2 อาทิตย์ก็หย่านมแล้วแล้วก็เริ่มกินอาหารไปพร้อมกับแม่อาหารก็คือพวกหญ้าหรืออาหารเม็ดอาหารสำเร็จรูปที่ให้ใช่ไหมคะก็ค่อยๆปรับสภาพของท้องขึ้นมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนช่วงที่เลี้ยงอะค่ะ ถ้าพ่อเขาไม่ได้ก้าวร้าวอะค่ะก็สามารถจะอยู่รวมได้เพราะว่าแม่เขาไม่ได้ประคบประหงมตลอดเวลาแม่ก็เดินหากินไปลูกก็มาดูดนมข้างใต้พุงไปจะไม่เหมือนสัตว์อื่นที่แบบเหมือนแม่สุนัขที่ต้องไปนอนกกลูกตลอดเวลาให้นมตลอด24 ชั่วโมงก็ไม่เป็นอย่างนั้น หรือว่าถ้าเป็นแบบแม่หนูที่ต้องแบบมีลูกตัวแดงๆแล้วแม่ก็ต้องไปนอนตะแคงให้กินงั้นก็การแยกตัวพ่อก็ไม่จำเป็นนะคะ ในวัยที่ลูกยังไม่สมบูรณ์พันธุ์สมบูรณ์เพศ
อืม อืม
อาจารย์พูดนี้หมายถึงว่าพอเลี้ยงไปเราเผลอๆใช่ไหมผ่านไป2 เดือนกว่า3 เดือน ถ้าในข้อก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายอย่างเช่นลูกเขามีเพศหญิงเพศชายเงี้ยค่ะก็อาจจะมีปัญหากับคนเป็นพ่อได้อย่างเช่นแบบ
อืม
พ่อไปผสมน้องตัวเล็กอย่าง
ทะเลาะ
อื
เงี้ยค่ะ
กัน
ม
แย่เลยหรือว่าพ่อไปโมโหกับ น้องผู้ชายที่เป็นลูกของตัวเองเงี้ยค่ะ
อืมตีกันอีก อืม
<laughs> ก็ไปตีกันอย่าลืมว่าชอบอยู่เป็นฮาเลม <laughs> ไม่ชอบผู้ชายคนอื่น
<laughs> อาจารย์รักอีก
แต่ว่าบางทีก็เคยเจอแบบมีบางบ้านมาเล่าแบบว่ารักกันดีก็มีนะคะคือช่วยเลี้ยงช่วยผู้หญิงเลี้ยงลูกช่วยภรรยาเลี้ยงลูกเนี้ยค่ะแต่ก็ไม่ใช่ทุกบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใส่ใจมาก
ค่ะ
<laughs> ตัวแม่เองก็แบบเลี้ยงไปก็อะไรมากแป๊บเดียวลูกก็โตแล้วล่ะค่ะเขาถึงได้แบบนำมาขายเร็วอ่ะประมาณ
อืม
ค่ะ
แค่ 2-3 อาทิตย์ก็
อืม
ขายตามฟาร์มแล้วบางทีก็ตัวเล็กไปผอมไปเนาะ
ดีเลยอ่ะอืมอยากถามอาจารย์ตักว่าสมมติว่าเราไม่แน่ใจว่าแกสบี้เนี่ยค่ะจะคลอดลูกกี่ตัวรอบนี้อย่างเงี้ยเรามีพวกโปรแกรมในการตรวจหรือว่าการวางแผนก่อนคลอดไหมอะคะ
จริงๆอะค่ะมันจะไม่สามารถที่จะ วัดอะไรได้มากนอกจากว่าหนึ่งเขาต้องบันทึกว่าวันผสมอะที่ผู้ชาย ปั้มอะวันที่เท่าไหร่ถ้าพอเห็นได้ <laughs> อีกอันนึงมีความพิเศษก็คือเวลาผสมแล้วเขาจะปล่อยตัวเมือกอะค่ะมาปิดช่องคลอดของผู้หญิงวิติดเลทนิดนึงคุยได้ใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
ได้ค่ะได้
เป็น
<laughs> ติดเลท
ธรรมชาติเป็นธรรมชาติค่ะ
เล่าเชิงลึก <laughs> เขาก็จะปล่อยปรึ๊บเข้ามาบางทีเราก็เห็นเป็นเมือกเหนียวๆอุ้ย ปิดตรงรูของผู้หญิงเอาไว้เงี้ยเพราะว่าน้ำอสุจิมันได้เข้าไปแล้วการมีเมือกมาคุมเนี่ยมันจะกันไม่ให้ผู้ชายคนอื่นมาผสมซ้ำเงี้ยค่ะเราอาจจะมองตรงนั้น ไว้ก็ได้ถ้าแบบบังเอิญไปเปิดตรงนั้นของลูกสาว ของเจ้าของดู <laughs> ลูกเพจดูอาจจะเห็นเป็นตรงนั้นเราอาจจะนับวันนั้นออกมาว่าวันผืสมนะเงี้ยค่ะ
อ ม อืม
พอผ่านไปประมาณ69บวกลบ72วันก็จะเป็นวันที่เขาคลอดลูกนะคะ ทีนี้ปัญหาก็คือเราจะมารู้เอาตอนที่แบบระยะท้ายอ่ะของการตั้งท้อง แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของอยากจะ ตรวจก่อนนะคะส่วนใหญ่อาจจะลองประเมินโดยการเอ็กซเรย์ก่อนนะคะ
อืม
เอ็กซเรย์เพื่อเห็นกระดูกของลูกหรืออัลตราซาวด์ ก็ช่วยได้เอ็กซเรย์ก็คือตอนที่มันเป็นระยะท้ายแล้วก็คือผสมแล้วตั้งครรภ์ประมาณเกิน50วัน จะเอ็กซเรย์เห็นกระดูก
อืม
ของลูกเห็นพอเห็นกระโหลกได้บ้าง
อืม
อีกอันหนึ่งที่อาจารย์อยากเน้นก็คือเป็นสิ่งสำคัญมากบ้านไหนอยากได้ลูกนะคะคุณแม่ค่ะจะต้องมีลูกคอกแรกก่อนอายุ10เดือน
โอ้
อืม
เพราะว่า
ทำไมอะ
อะไรรู้ไหมเพราะว่าเชิงกรานตอนเด็กอะค่ะมันเป็นกระดูกอ่อน พอหลังจากอายุ10เดือนไปอะกระดูกอ่อนมันจะแข็งขึ้น ถ้าน้องเขาไปตั้งท้องตอนอายุ10เดือนที่กระดูกมันแข็งแล้วมันไม่เคยถูกขยายมาก่อนไม่เคยคลอดลูกมาก่อนนะคะจะคลอดไม่ออก
อืม
แต่ถ้าตอน
ก็ต้อง
อันตรายเนาะค่ะ
เขาอายุแบบ ใช่5-6 เดือนเนี้ยค่ะ ตอนนั้นยังเป็นกระดูกอ่อนอยู่ใช่ไหมก็คลอดออกเองได้ง่ายเพราะลูกเขาตัวใหญ่
ค่ะ
ถ้าเชิงกรานเคยคลอดลูกแล้วเคยขยายมาแล้วครั้งหนึ่งอะค่ะ จะอายุเท่าไหร่ก็ยังจะคลอดได้อยู่
อืม
นะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ก็เวลาที่มาตรวจก็มักจะต้องถามอย่างเงี้ยค่ะว่าเคยมีท้องคอกแรกตอนอายุเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าตอนนี้อายุ10กว่าเดือนแล้ว11 12เดือนแล้วปีหนึ่งละยังไม่เคยคลอดลูกเลย อันนั้นก็เสี่ยงละต่อการคลอดไม่ออก คุณหมอที่ตรวจเขาได้วางแผนต่ออย่างเช่นเอ็กซเรย์วัดหัวลูก
อืม กับขนาด
ขนาดตัวลูกกับเชิงกราน
กลาง อ๋อ
ว่ามีเปอร์เซ็นต์จะออกไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดดูแล้วมันเล็กมากเชิงกรานแคบมาก ดูแล้วเป็นระยะที่แบบเกิน69บวกลบ72วันละ ไม่มั่นใจละก็ทำการอัลตราซาวด์เวลาอัลตราซาวด์เนี่ยคุณหมอเขาก็จะเช็ค น้ำคร่ำปริมาณน้ำคร่ำ อันที่สองเขาก็จะเช็คว่าหัวใจลูกเต้นเท่าไหร่ หัวใจลูกก็เต้นอยู่ที่280ครั้งต่อนาทีตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ด้วยดี แต่ถ้าเกิดว่าช่องคลอดมันบีบรัดมากมดลูกมันบีบตัวมากเนื่องจากอึดอัดมาก ที่เตรียมจะคลอดแล้วระดับของการเต้นของหัวใจของลูกก็จะตกลงเรื่อยๆ ถ้าต่ำกว่า250จาก280ลงมา250มา240 220เนี้ย นั่นคืออะไรก็คือ เบบีกำลังวิกฤต นะคะก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าต้องผ่าคลอด ส่วนถ้าเจ้าของเขาบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่แน่ใจจะไปรอให้มีลมเบ่งก่อน ก็จะบอกว่าแกสบี้ไม่เหมือนหมา หรือกระต่ายหรือสัตว์อื่นที่จะมีพยายามไปนั่งเบ่งอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์เล่าว่าเดินเดินมาลูกก็หลุดมาแล้วแล้วแถมเขาไม่ทำรังคลอดนะคะเราไม่อาจจะ
อืม
ถูกออก
คาดเดาได้จากพฤติกรรมเลย
ค่ะ
อืม
ถ้ารอต่อไปแล้วเกิดมันมีแบบเมือกสิ่งคัดหลั่งน้ำคร่ำแตกแล้วกลายเป็นแบบ มดลูกฉีกเงี้ยค่ะเป็นเลือดออกมาเป็นน้ำสีดำออกมาเงี้ยค่ะอันนั้นก็คุณแม่ก็จะวิกฤตไปด้วย
อืม
ก็เลยต้องระวังกันอย่างมากนะคะเวลาท้อง check up หน่อยก็ดีอะค่ะ
อืมค่ะ
ก็ช่วยป้องกันที่อาจารย์เล่าไปได้
ค่ะ
Deemmi. Be with you wherever you are.